การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
โรงเรียนบ้านหนองแปน ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า บ้านหนองแปน ตำบลหนองแปน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สอง มีเนื้อที่ประมาณ สามสิบ ไร่ หนึ่ง งาน ยี่สิบสอง ตารางวา คำขวัญของโรงเรียน รู้เรียน รู้หน้าที่ มีวินัยใฝ่คุณธรรม นำวิชาการ เอกลักษณ์ของโรงเรียน เด็กดี มีความรู้ คู่คุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสวยด้วยงานศิลป์ โรงเรียนบ้านหนองแปน เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อย คน จำนวนครูทั้งหมด สิบหก คน พนักงานราชการ สอง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง สอง คน จำนวนห้องเรียนทั้งหมด สิบสอง ห้องเรียน ภายใต้การบริหารงานโดย ผู้อำนวยการชัยรัตน์อินทแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแปน โรงเรียนได้มีการบริหารการศึกษาและดำเนินการจัดการศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานที่กำหนดไว้ โดยมีการบริหารงาน สี่ ฝ่ายดังนี้ หนึ่ง ด้านบริหารงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านหนองแปนได้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษา มีการปรับตัวชี้วัดระหว่างทางและตัวชี้วัดปลายทาง เพื่อใช้เป็นกรอบและทิศทางในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน มีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาระยะ ห้า ปี มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยเน้นให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ผ่านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อให้นักเรียนเกิดองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านการปฏิบัติจริง จากการเรียนการสอนทุกรายวิชา ส่งผลให้นักเรียนได้พัฒนาการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ตามเกณฑ์มาตรฐานแต่ละระดับชั้น มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงกว่าระดับประเทศ มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงกว่าระดับประเทศ มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนบ้านหนองแปนมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย นักเรียนสามารถเข้ามาสืบค้นข้อมูล และใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ได้ทุกเวลา มีห้องสมุดเพื่อศึกษาหาความรู้และปลูกฝังให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน มีห้องปฏิบัติการภาษาอังกฤษเพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะการฟัง พูด อ่าน เขียน ภาษาอังกฤษได้ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน มีห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญที่จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ มีห้องปฏิบัติการภาษาไทย เพื่อให้นักเรียนเห็นความสำคัญของภาษาแม่ เกิดความตระหนักรักความเป็นไทย เป็นแหล่งรวมสื่อการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย เช่น หลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง เป็นต้น มีห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัย มีอุปกรณ์การทดลองที่พร้อมใช้ ในการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทองการแข่งขันเครื่องบินพลังยางประเภทบินนานสามมิติ และการแข่งขันเครื่องบินพลังยางประเภทบินนานอิสระ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบสอง มีบ้านศิลปะเป็นแหล่งรวบรวมผลงานทางด้านศิลปะของนักเรียน และจัดแสดงโชว์ผลงานของนักเรียนที่ได้รับรางวัลต่างๆ เช่น ผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสม Mixed Media และกิจกรรมการแข่งขันเขียนภาพจิตรกรรมไทยศรีเอกรงค์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบสอง และในระดับปฐมวัย ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง กิจกรรมการปั้นดินน้ำมัน มีการนิเทศภายในสถานศึกษา การพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองแปนเป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ และได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม ขนาดกลาง ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการพัฒนาการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น มีการกำหนดนโยบายการจัดการเรียนการสอนวิชาวิทยาการคำนวณ coding เพื่อปลูกฝังทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี มุ่งเน้นการเรียนการสอนให้นักเรียนสามารถคิดเชิงคำนวณ Computational Thinking มีความรู้พื้นฐานด้านเทคโนโลยีดิจิทัล Digital Technology และมีพื้นฐานการรู้เท่าทันสื่อข่าวสาร Media and Information Literacy ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้พื้นฐานด้าน coding สามารถออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่ายด้วยตนเองได้ ในคาบลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ มีการบูรณาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้สื่อเทคโนโลยีทางไกล ดี แอล ไอ ที ดี แอล ที วี มีการยกระดับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเน้นให้นักเรียนสามารถฟังพูดอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้ มีการจัดการเรียนการสอนรายวิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองเพื่อให้นักเรียนตระหนักรู้รักความเป็นชาติไทยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของศาสนาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์มีการจัดกิจกรรมหนึ่งโรงเรียนหนึ่งทักษะอาชีพโดยโรงเรียนบ้านหนองแปนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริตบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านหนองแปนโดยได้ทำเค้กกล้วยน้ำว้าเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้สิ่งแปลกใหม่และรู้จักแก้ปัญหาและเป็นการฝึกอาชีพเพื่อให้นักเรียนได้หารายได้ระหว่างเรียนเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครองและสามารถต่อยอดเป็นอาชีพให้กับนักเรียนต่อไปในอนาคตได้ สอง ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนมีแผนพัฒนาการศึกษาระยะ ห้า ปี แผนปฏิบัติการประจำปี แผนการใช้จ่ายงบประมาณที่สอดคล้องกับนโยบาย กลยุทธ์ และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง ได้มีการจัดทำข้อมูลและสารสนเทศ เกี่ยวกับการจัดหาพัสดุที่จำเป็นต่อการจัดการศึกษาและวางแผนใช้อย่างคุ้มค่า มีการควบคุมดูแล บำรุงรักษา และรายงานผลการตรวจสอบอย่างถูกต้องและเป็นปัจจุบันสามารถตรวจสอบได้ สาม ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีการจัดระบบการบริหารงานบุคคล มีการประเมินผลการปฏิบัติงาน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ประพฤติปฏิบัติตนอย่างถูกต้อง เพื่อผดุงเกียรติและสถานะของวิชาชีพครู รู้หน้าที่ความรับผิดชอบของตนเอง ไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรค ปฏิบัติตนตามวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพครู เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ เสียสละ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ซื่อสัตย์สุจริต ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกศิษย์ ได้ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตนเองตามสมรรถนะหลักและสมรรถนะประจำสายงาน ศึกษาดูงานและเข้ารับการอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาทักษะความรู้ของตนเองให้เพิ่มพูนมากขึ้นในทุกๆวัน มีการทำ พี แอล ซี แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันกับเพื่อนร่วมวิชาชีพ เพื่อนำไปสู่การเป็นครูที่ดี ครูมีการจัดการเรียนรู้โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ โดยใช้สื่อเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ มีการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ โดยมีคณะผู้บริหารนิเทศให้คำแนะนำแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ สี่ ด้านการบริหารงานทั่วไป ปฏิบัติงานตามนโยบาย กลยุทธ์ และแผนปฏิบัติงานของโรงเรียน โดยกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบของบุคลากรอย่างชัดเจน เพื่อให้การพัฒนาอาคารสถานที่ บรรยากาศ สภาพแวดล้อมห้องเรียน และแหล่งเรียนรู้ต่างๆในโรงเรียน มีความปลอดภัย และพร้อมต่อการใช้จัดการจัดการเรียนรู้ อีกทั้งยังพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ ระบบอินเทอร์เน็ตเข้าถึงทุกห้องเรียน เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ดี มีข้อมูลครบสมบูรณ์ เอื้อต่อการช่วยเหลือและพัฒนานักเรียนทุกด้าน เพื่อให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น มีงานกิจการนักเรียนเพื่อจัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับนักเรียน มีการประชาสัมพันธ์การศึกษา ผ่านช่องทาง Facebook YouTube TikTok ของโรงเรียน และผ่านทางภาคีเครือข่ายผู้ปกครอง มีการควบคุมความเสี่ยงภายในโรงเรียน โดยการติดตั้งกล้องวงจรปิดให้ครอบคลุมตามอาคารและบริเวณต่างๆในโรงเรียน มีห้องพยาบาลและครูอนามัย คอยดูแลเรื่องความปลอดภัยเมื่อนักเรียนได้รับอาการบาดเจ็บ โดยมียาและอุปกรณ์ทำแผลที่เพียงพอ มีการจัดการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารี ปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตอาสา มีน้ำใจ ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน มีการจัดตั้งสภานักเรียน เพื่อส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน และคอยดูแลความเรียบร้อยของโรงเรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัลสภานักเรียนดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการพัฒนางานแนะแนวในโรงเรียน ให้คำปรึกษาแก่นักเรียนที่มีปัญหา และมุ่งเน้นการแนะแนวอาชีพ เพื่อนักเรียนรู้จักตนเอง สามารถเลือกแนวทางในการศึกษาต่อ และประกอบอาชีพในอนาคตได้ ด้านคุณภาพห้องเรียน โรงเรียนบ้านหนองแปน มุ่งพัฒนาห้องเรียนให้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่มีคุณภาพและปลอดภัย ทุกห้องเรียนได้รับการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ทั้งความสะอาด ความปลอดภัย แสงสว่าง การระบายอากาศอย่างลงตัว ภายในห้องเรียนมีการจัดวางสัญลักษณ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างถูกต้อง มีตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน ข้อตกลงชั้นเรียนชัดเจน พร้อมด้วยป้ายนิเทศที่เชื่อมโยงการเรียนรู้กับเหตุการณ์จริง การจัดโต๊ะเก้าอี้และพื้นที่กิจกรรมสอดคล้องกับการพัฒนาการและระดับชั้น มีมุมเรียนรู้ที่น่าสนใจ สื่อการสอนและเทคโนโลยีทันสมัยเข้าถึงง่าย และเอื้อต่อการเรียนรู้อย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังมีป้ายชื่อชั้นเรียน ครูประจำชั้น ป้ายสถิติการมาเรียน และข้อมูลของเพื่อนร่วมชั้นครบถ้วน และที่สำคัญนักเรียนมีส่วนร่วมในการออกแบบดูแล และรักษาห้องเรียนของตนเองอย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านหนองแปนได้มีการพัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษาให้ได้มาตรฐานตามโครงการสุขาดีมีความสุขเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งแพร่โรคติดต่อและเพื่อสร้างความพึงพอใจให้แก่นักเรียนครูและผู้ปกครองมุ่งเน้นพัฒนาห้องน้ำให้บรรลุห้าประการคือ หนึ่ง สะอาดโดยพื้นห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกแห้งอยู่ตลอดเวลามีกลิ่นหอมน่าใช้ สอง สะดวกมีการซ่อมแซมบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเพื่อความสะดวกและปลอดภัย สาม สบาย มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้าส่องสว่างทั้งภายในและภายนอก สี่ สุขลักษณะ มีการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐานตามกรมอนามัย และ ห้า สวยงาม มีการจัดสภาพแวดล้อมบริเวณโดยรอบห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อย สวยงาม เพื่อให้ผู้มาใช้บริการห้องน้ำเกิดความประทับใจ การอ่านออกเขียนได้คือรากฐานสำคัญของการเรียนรู้ทุกด้าน โรงเรียนบ้านหนองแปนจึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมทักษะภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ภายใต้โมเดลที่ชื่อว่าแปนโมเดลอ่านได้เขียนดีมีอนาคต สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง ท้าพิสูจน์เด็กชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ่านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ P Practice ฝึกฝน เน้นให้เด็กๆได้ฝึกอ่านและเขียนเป็นประจำ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การอ่านออกเสียงทีละคำ การเขียนตามคำบอก การอ่านกลุ่มคำหรือประโยคง่ายๆ และแบบฝึกหัดที่ออกแบบให้สนุก เช่น เกมปริศนาหรือบัตรภาพ A Awareness ตระหนักรู้ นักเรียนจะได้เรียนรู้พื้นฐานของภาษาไทยอย่างลึกซึ้ง เข้าใจเสียงพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ เรียนรู้การเชื่อมโยงเสียงกับตัวอักษร ฝึกแยกคำ แยกประโยค และส่งเสริมทักษะการฟัง พูด ควบคู่กับการอ่านและการเขียน N Nurture ส่งเสริม โรงเรียนได้สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ห้องเรียนที่มีสื่อสนับสนุนการอ่านการเขียน ครูและผู้ปกครองทำหน้าที่เป็นแรงเสริมทางบวก สนับสนุนการเล่านิทาน อ่านนิทานร่วมกัน และใช้เทคนิคเฉพาะกับเด็กกลุ่มพิเศษ เช่น เด็กที่เรียนช้า โดยวัตถุประสงค์ของแปนโมเดล อ่านได้เขียนดีมีอนาคต มีดังนี้ หนึ่ง พัฒนาทักษะการอ่านออกเสียงและการอ่านรู้เรื่อง สอง เสริมสร้างทักษะการเขียนคำประโยคและข้อความสั้นๆ สาม ปลูกฝังเจตคติที่ดีต่อการอ่านและเขียนในชีวิตประจำวัน สี่ ส่งเสริมบทบาทของครูและผู้ปกครองในการสนับสนุน ห้า ยกระดับความสามารถด้านภาษาไทยตามเป้าหมายหลักสูตรแกนกลาง และโมเดลนี้ยังสามารถพัฒนาต่อยอดเป็นกิจกรรมทั้งในและนอกห้องเรียนได้ เช่น อ่านด้วยใจ ชั่วโมงพิเศษสำหรับฝึกอ่านอย่างมีสมาธิ มุมเสียง ตัวอักษรในห้องเรียน เพื่อเสริมการเชื่อมโยงเสียง วันพ่อแม่อ่านให้ฟัง เชื่อมโยงการเรียนรู้กับครอบครัว เพราะโรงเรียนบ้านหนองแปน เชื่อว่าการอ่านได้ การเขียนดี จะนำไปสู่อนาคตที่สดใสของนักเรียนทุกคน โรงเรียนบ้านหนองแปน พร้อมขานรับนโยบาย ท้าพิสูจน์เด็กชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ่านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง ด้วยหัวใจของคุณครูทุกคนที่มุ่งมั่นพัฒนาเด็กไทยให้รักภาษาไทยอย่างแท้จริง และทั้งหมดนี้คือความภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านหนองแปน เราจะยังคงเดินหน้าพัฒนาทุกด้านอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อส่งมอบการศึกษาและประสบการณ์ชีวิตที่ดีที่สุดให้กับนักเรียนของเรา